พี่น้องครับจากคำร้องขอให้ผมช่วยประสานงานกับสายการบินไทยนะครับในการบินมาลงที่นราธิวาสในเวลาเดิมเหมือนเดิมนะครับเป็นสุวรรณภูมินราธิวาสนราธิวาสสุวรรณภูมินะครับผมก็เลยอยากจะเรียนถึงความคืบหน้าอย่างนี้ครับว่าเราได้มีการประสานงานไปแล้วนะครับปรากฏว่าการบินไทยเนี่ย งดบินนราธิวาสแน่นอนนะครับอันที่สองก็คือเรามีสายการบินอื่นไหมนะครับที่จะช่วยในช่วงของ ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยซึ่งมีความแออัดมากนะครับสายการถ้ามีสายการบินอยู่สายการบินเดียวในเวลาเดียวนะครับเที่ยวเดียวเนี่ยนะครับก็ดูว่าจะมีผู้โดยสารก็ล้นอยู่นะครับก็เลยได้ความว่าอย่างนี้ครับว่าสายการบินแอร์เอเชียเนี่ยประกาศแล้วครับว่าจะมาบินในเที่ยวที่สองของวันนะครับโดยใช้เวลาของการบินไทยนี่แหละนะครับในช่วงบ่ายนะครับก็จะเริ่มในตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับแต่ก็จะบินไม่ทุกวันครับบินเฉพาะวันอังคารนะครับวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับเพราะงั้นก็ช่องว่างที่ยังเหลืออยู่ไม่ครบ เต็มสัปดาห์นี้นะครับทราบว่าสายการบินนกแอร์ให้ความสนใจนะครับคราวนี้ปัญหาของพี่น้องเราก็คือที่ประสานงานมาว่าอยากให้บินเป็นสุวรรณภูมินราธิวาสสุวรรณภูมิถึงแม้จะเป็นแอร์เอเชียก็ตามนะครับแต่ถ้าไปสุวรรณภูมิเนี่ยดูว่าจะอำนวยความสะดวกเพราะว่าลูกค้าที่ใช้สายการบินไทยเดิมนี่นะครับเขามีความประสงค์ที่จะเป็นปลายทางก็คือสุวรรณภูมิสะดวกนะครับในการที่จะ เดินทางไปต่อสำหรับผู้แสวงบุญ เป็นประเภทอุมเราะห์ก็ตามฮัจญ์ก็ตามหรือตลอดจนถึงนักท่องเที่ยวของมาเลเซียนะครับที่มาลงมาใช้สนามบินนราธิวาสเพื่อจะเข้าไปต่อสายการบินอื่นในไปต่างประเทศนะครับซึ่งทราบว่าตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพไป ไปประเทศต่างๆเนี่ยถูกกว่าบินจากมาเลเซียโดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับทางเลือกอีกทางทางเลือกอีกทางหนึ่งผมก็เลยเรียนว่าผมรับนะครับเอาข้อเสนออันนี้มานะครับแล้วก็จะนำเสนอไปทางแอร์เอเชียอีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของอนุกรรมาธิการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของวุฒิสภาซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้พอสมควรนะครับเพราะว่า ฐานการบินของแอร์เอเชียอยู่ที่สุวรรณภูมิก็มีเป็นการบินภายในประเทศนะครับไปภูเก็ตไปเชียงใหม่นะครับเพราะงั้นเขาจะเพิ่มเที่ยวบินเป็นสุวรรณภูมินราธิวาสก็คงจะมีวิสัยที่ทำได้อยู่นะครับก็คงจะต้องไปประสานงานนะครับในอีกทางหนึ่งครับนายกรัฐมนตรีมา ที่ตรวจราชการในจังหวัดนราธิวาสในช่วงของวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับผมก็เลยนำเสนอต่อท่าน ผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสท่านตระกูลโทธรรมนะครับว่าอยากให้เป็นประเด็นหนึ่งในการที่นำเสนอต่อพระท่านนายกรัฐมนตรีในคราวที่มาตรวจราชการในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับพวกเราก็จะติดตามกันต่อไปนะครับ